คุณค่าและเป็นเกียรติอย่างยิ่งในวันนี้ ขอจูงมือแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชมการแข่งขันฟุตบอล ร่วมกับโรงเรียนดงวิทยาคาร รายการแข่งขันแมตช์สุดท้าย รายการแข่งขันแมตช์ที่ 10 รอบชิงชนะเลิศด้วยค่ะ สำหรับทีม surin TTS academy นะคะนำทีมโดยโค้ชป๋องนะคะเดชาสอบตอนุสรณ์ผาสุขนะคะสอบต ย่านกำลังเวชพัฒน์พงสยามนะคะตำบลทุ่งพระแสงนะคะ ค่ะต่อไปเชิญพบกับท่านส
อะไรสุรินทร์เนาะ surin TTS ครับวันนี้ก็อยู่ในชุดเสื้อ สี นี่เอาละครับจิ้มมาให้เพื่อนครับ31เติมเข้าในมา ขึ้นครับจะมาแต่งตัวช้าไปหน่อยครับโดนเบียดที่เบอร์9เบอร์9พลิกแล้วเอาแล้วก็พลิกตัวได้แล้วก็ยื่นไปให้กับท่านเบอร์10แม่โดนตัดออกไป
การบริหารตำบลดมนะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลแก่คุณทองเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้แก่นักกีฬาของเรานะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ที่ครับทางด้านเบอร์6ก็ยังรออยู่ครับเบอร์6จับลูกได้แล้วก็ลากขึ้นไปแล้วก็เปิดด้วยขวาครับแม่ กึ่งยิงนั่งรอเพื่อจะได้ มอบเรื่องของ ลูกสำรองนะครับเอาแล้วครับ แม่ประตูตัดสินใจนี่โขกตั้งไว้ก่อนครับขวางไว้ครับมาที่เบอร์9ของ LPS 9เนี่ยเปิดเข้าใน9แล้วก็ติดล็อกครับนี่สาดมาให้กับทางด้านเบอร์10แล้วก็เปิดเรียบมาแล้วก็แน่ จับไม่ทางด้าน LPS ยกไปหน้าประตูโขก เปิดเร็วให้เพื่อนครับแต่ไปติดตัวผู้เล่นเบอร์24ของทางด้าน L แล้วก็ตัดทิ้งมาครับเนี่ยกรรมการ แล้วจะยิงข้ามกำแพงเปล่าแล้วจังหวะ2นะแม่ จะกระชากมาครับแล้วจิ้มมาเอาแล้วครับจะหลุดมาถึงด้านเบอร์9แล้วเปล่าแม่ประตูออกมา ตัดสินใจเด็ดขาดมา แล้วก็กระดกยกมาแม่ ยกมาหน้าประตูของตาเจ้แม่โคกแม่ดีว่ามีตัวสูงรออยู่ จิ้มออกข้างไปให้เพื่อนครับเพื่อที่จะได้เปิดขึ้นมาใหม่มีรองอยู่ครับเอาแล้วก็เปิดมาไม่ผ่านประตูของทางด้านเวลาครึ่งแรกไปก่อนครับ0-0อยู่ นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษานะครับ ทอดถวายณโรงเรียนดมวิทยาคารนะครับในวันอาทิตย์ โยนมาหน้าประตูเลยไปหน่อยครับแม่โดดไม่ขึ้นครับ12 12ล็อกได้แล้วก็พลิกไปเล่นแล้วก็จิ้มให้ทางด้านเบอร์10เบอร์10ล็อกเข้าขวาแล้วยิงไกลทีเดียวครับแม่ไปติด อะคาเดมี่ แล้วก็ยกมาหน้าประตูโขกกลางมาแล้วเป็นประตูหรือเปล่าไม่เป็นครับตัดได้ เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โยนมา แล้วปล่อยให้มันไหลเพื่อจะได้ตามไปเก็บบอลได้แล้วก็โยนมาไม่ผ่านทางด้าน31นี้ครับเก็บได้แล้วเบอร์9เนี่ย ดีว่าเอ็ดได้ทุ่มมา เอาตัวบังไว้เพราะตัวใหญ่ครับลากขึ้นมา ที่12ของ LPS เอาแล้วก็ตัวจิ้มแล้วก็เปิดเข้าในมาให้เพื่อนเอาแล้วก็จับยาวไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย ประตูนี้ออก31 31เริ่มคล่องแคล่วว่องไวครับแล้วก็จิ้มมาให้เพื่อนครับเอาหลุดไปแล้ว เจ็บ แล้วครับสุรินทร์TTS โยนมาข้ามฟากไปแล้วครับเส้นนั่นแหละครับ อาจจะเกือบ190 190เอาโคกมาเอาแล้วครับตั้งไปอีกครั้งหนึ่งท่านั้นสุรินทร์TTS เอาตัวบังไว้เอาตัวบังไว้ครับถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแต่เอาตัวบังไว้มิดเลยทีเดียว แล้วก็จับยาวไปหน่อยบังไว้ให้เพื่อนแต่ว่าเพื่อนก็ไม่รู้กันครับต้องไล่ไปเก็บลูกไล่มาเก็บลูกแล้วเปิดยาวมา เอาละครับเอา ช้าไปนะครับโดนแย่งไปได้ครับมาที่เบอร์6ของสุรินทร์TTS ช้าไปเหมือนกันนะครับเนี่ยโดนแย่งไปเด่นเดียวกัน เพราะว่า ทุ่มไปสั้นๆครับแล้วก็ โดนสกัดโดนบังไว้ครับ56ของท่านนั้น LPS สุรินทร์อยู่ในช่วงท้ายๆนะครับ ใครได้ประตูนี่ถือว่าเป็นผู้ชนะได้เลยนะครับ เอาแล้วครับ ไม่ยอมครับท่านนั้น LPS ครับจับได้หรือเปล่าไม่ได้ครับโดนกระดกมาแล้วโขกตั้งอีกครั้งหนึ่งเอาลูกบังไว้ นี่ต้องมี ขวางซ้ายขวางขวาอย่างนี้ครับเราก็ เป็นโอกาสจังหวะสุดท้ายๆแล้วครับเอาแล้วครับโขกเช็ดตั้งขึ้นมา ตีลังกาแล้วก็ลงมาอย่างไม่สวยงามเท่าไหร่ ดูก่อนที่ลูกท่านจะมาอยู่ในสโมสรแห่งนี้นะครับลูกของท่าน ได้ประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็ ปัจจุบันนี้ครับเริ่มพัฒนาการขึ้นเยอะครับ แต่ว่าฟุตบอลมันก็เล่นเป็นทีมครับบางครั้งบางทีครับ เราก็ต้อง เผื่อแผ่ในทีมเราด้วยครับไม่ใช่ว่า เข้ากลางไปครับทางด้านสุ LPS บางไว้เช่นเดียวกันครับเอาแล้วครับ ตัดขึ้นมา โคก ยังมีรองอยู่ครับทางด้าน สุรินทร์ TTS นี่เอาแล้วครับ จะทันหรือเปล่าต้องออกมาเองครับทางด้านประตูนี่ไปขวางไว้แล้วก็ทำให้ครับว่าโรงเรียนดงวิชาคารนะครับ ซึ่งก็จะมีชุมชนที่อยู่ในเขตบริการก็หลายหมู่บ้านด้วยกันครับก็มาร่วมทำบุญนะครับในวันที่ 17 มีบางส่วนบางคนก็อาจจะไปที่ตาพรามก็มีนะครับภูมิโพ นี่แน่เอาละคกเช็คตั้งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง กระดกเข้าในมาครับทางด้าน LPS นะครับจับไว้ให้ LPS มาที่16ครับ16จะทันหรือเปล่าทันแล้วหัวด้วยซ้ายเปิดไป เอา ไปนะครับท่านผู้จัดการวิชัยหมูกระทะนะครับเดี๋ยวก็จะหามาให้ชมอีกเลยครับ ลากขึ้นมาครับจิ้มขึ้นมาลูกออกหลังไปครับ แล้วครับ แล้วก็ ไปเข้าทางด้าน เขาอ่านไปไกล แล้วครับหลุดไป ฝาไว้ก่อนกรรมการเป่ายาวหมดเวลาการแข่งขันครับ0-0เมื่อมันออกมาแบบนี้0-0ต้องหาผู้ชนะให้ได้โดยการดวลจุดโทษครับ เมื่อเราจะต้องการให้ ถ้วยใบนี้ใบ เกือบพังนะครับ ตักข่ายเกือบทะลุ เข้าเช่นกันครับคนแรกของ LPS ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับทางด้านสุรินTTS เบอร์ 24 ความสูงเท่าประตูเหล็ก แล้วก็ ไปชนเสาแล้วครับแต่ก็กระเด้งเข้าจนได้ ข้ามคานไปเองครับทางด้านเบอร์ 2ของสุรินTTS ครับ คน นี่ประสบความสำเร็จครับเป็นอันว่า LPS เป็นแชมป์ไปครับนี่ เดี๋ยวไปฝึกไปซ้อมไป ฟังครูบาอาจารย์นะครับท่านจะได้แนะนำประสบการณ์แนะนำความรู้ความสามารถให้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะแพ้วันนี้วันต่อไปอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้ ต้นไปก็จะเป็นการมอบรางวัลนะครับมอบถ้วยนะครับส่วนผมเองก็ขออนุญาตได้ลาทุกท่านไปก่อนครับถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งประการใดครับที่อาจจะไม่เพราะสนอหูท่านหรืออาจจะพูดจาล่วงเกินนะครับหรืออาจจะพูดจาที่พาดพิงท่านให้เกิดความเสียหายนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยและก็ขอบคุณสวัสดีครับ